นี่นี่เพืออะ้รไม่ออกเลเอาละไฮไล้ของเรานะครับตงมือกอนไฮไลท์ไฮไลท์แห่ใจดีที่ยกเตลีนให้เป็นฉากจริงเลย เอามาแล้วเอาือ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 เขาจะยิงเขายิงให้ผ่านผ่ันไอ้นนท์เอามาที่ผ่าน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 เกี่ยงผ่านประมาณนี้เนาะเราต้องตอบให้เขาจับจับเป็นเต้ยมัน